ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ ทีนี้นักเรียนให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ สิบสอง นะคะ ในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ ว่ามีวิธีการใดบ้างนะคะ อ่ะคำว่าตัวประกอบ ตัวประกอบของ ยี่สิบแปด นะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง และ ยี่สิบสี่ อันนี้ เป็นการหาตัวประกอบที่เราได้เรียนไปนะคะ เราสามารถเขียนอยู่ใน เราสามารถเขียน ยี่สิบสี่ ในรูปการคูณของตัวประกอบ เช่น ยี่สิบสี่ ก็เกิดจาก หนึ่ง คูณ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ ก็เกิดจาก สอง คูณ สิบสอง ยี่สิบสี่ ก็เกิดจาก สาม คูณ แปด ยี่สิบสี่ ก็เกิดจาก สี่ คูณ หก ทีนี้ การแยกตัวประกอบนะคะ นักเรียนเรามาดูด้านล่าง ก่อนที่เราจะทำในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับใด หมายถึง หมายถึง การเขียนแสดงจำนวนนับนั้นในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะ อ่า ของตัวประกอบเฉพาะนักเรียนดู เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็น ยี่สิบสี่ อ่า เรามาดูนะ พิจารณาจากตรงนี้ เกิดจาก สี่คูณหก ก็ได้ หรือ สามคูณแปด ก็ได้ หรือ สองคูณสิบสอง ก็ได้แต่อย่าลืมว่า อ่า แต่อย่าลืมว่า อันนี้ สี่คูณหก หก มันเป็น สี่ เป็นจำนวนเฉพาะไหมนักเรียน ยัง สี่ ยังแยกได้อีก แยกได้เป็น สองคูณสอง เห็นไหมคะ สอง แยกได้อีกไหม ไม่ได้ละ นะคะ หก ยังแยกได้อีกไหม แยกได้ เกิดจาก สองคูณสาม เช่นเดียวกัน นักเรียน เช่นเดียวกัน เมื่อกี้ ยี่สิบสี่ อาจจะเกิดจาก สามคูณแปด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม แยกต่อไม่ได้แล้ว นักเรียน แต่แปด มันยังเป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่เป็น มันสามารถแยกออกได้อีก มีอะไรคูณกันเราได้แปด สองกับสี่ อ่า สองกับสี่ จากนั้น สาม สอง สามคูณสอง คูณสี่ สี่ ยังแยกได้อีกไหมคะ แยกได้อีก ได้เป็น สองคูณสอง ก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ เกิดจาก สามคูณสอง คูณสอง คูณสอง เราจัดเรียงใหม่ ให้เรียงจากเลขน้อยไปหาเลขมาก ก็จะได้เป็น สองคูณสอง คูณสอง คูณสาม เหมือนอันนี้เลย ต่อไปเรามาดูถัดไป ยี่สิบสี่ เกิดจาก สอง คูณกับ สิบสอง สอง คูณกับ สิบสอง อ่า สอง ยังไม่ต้องแยกแล้ว สิบสอง แยกได้อีกไหม แยกได้เกิดจาก สอง คูณหก สอง ตัวนี้ดึงลงมา สอง ตัวนี้ดึงลงมา หก แยกได้อีกไหมคะ แยกได้เป็น สอง คูณสาม นะคะ อ่า แต่เมื่อกี้นักเรียนลองดูนะ จริงๆแล้วมันมีกี่ตัวที่คูณกันเราได้ ยี่สิบสี่ มีคู่นี้ คู่นี้ คู่นี้ เมื่อกี้เราแยกไปแล้ว ถูกไหม แต่หนึ่งกับยี่สิบสี่เรายังแยก เราแยกไหม ไม่แยกเพราะว่าทำไม เพราะว่า ในรูปของการคูณของตัวประกอบสองจำนวน จะต้องไม่มีอะไรไม่มีจำนวนที่เป็นหนึ่งนะคะเพราะหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเองอ่าเรามาดูในหน้าที่สิบสามกัน นะคะ การแยกตัวประกอบโดยการคูณมันมีสองวิธีนะนักเรียนมันมีสองวิธีการแยกตัวประกอบเนี่ยมีสองวิธีวิธีที่หนึ่งก็คือโดยใช้การคูณอย่างเช่นสามสิบหกเกิดจากอะไรนักเรียนหกคูณหก ก็ได้ถูกไหมหกคูณหก หกแยกได้อีกไหมนักเรียนแยกได้อีกเกิดจากสองคูณสาม หกแยกได้อีกสองคูณสาม จากนั้นจัดเรียงใหม่หกคูณสามสิบหกก็เกิดจากสองคูณสองคูณสามคูณสาม ก็คือสองคูณคูณกันสองครั้งแล้วก็สามคูณกันสองครั้งเช่นเดียวกัน การหาร โดยวิธีการหารอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงก่อนจะขึ้นการหารนักเรียนดูวิธีนี้ก็ได้ อันนี้เราเรียกว่าแผนภาพต้นไม้นะคะ บางคนไม่ใช่เอาหกคูณหกอาจจะเอาสี่คูณเก้าเพราะสี่คูณเก้ามาได้เท่าไหร่นักเรียนสามสิบหก สี่คูณเก้าได้สามสิบหก ทีนี้ สี่มันยังแยกได้อีกไหมสี่ยังแยกได้อ่าแยกได้เป็นสองคูณสอง เก้ายังแยกได้อีกไหมได้เป็นสามคูณสามไอ้ที่ครูวงกลมเนี่ย นะมันแยกได้อีกไหมไม่ได้ละ มันก็จะได้เป็นสองคูณสองคูณสามคูณสามเช่นเดียวกันนักเรียนดูเราจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบโดยใช้การหารการหาร ก็คือโดยนำตัวประกอบเฉพาะมาหารตัวประกอบต้องเป็นตัวประกอบเฉพาะนะเลขที่จะเอามาหารเอาเป็นเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะเลขหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะไหมไม่เป็นเราไม่ต้องมาหารเลขสองเป็นไหมเป็นเราแต่เราดูว่ามันหารลงตัวหรือเปล่านะคะต้องหารลงตัวด้วยนะแล้วผลสุดท้ายต้องหารลงตัวด้วยนะคะอย่างเช่นสามสิบหกเนี่ยเราหารสองมันเป็นเลขคู่ใช่ไหม หารสอง อ่าหารสองได้สิบแปด สิบแปดยังหารได้อีกไหมหารได้เอาสองหารได้เก้า เก้ายังหารได้อีกไหมหารได้ก็คือแม่สามสามสามเก้าอ่าหารลงตัวเก้าหารสามได้สาม จากนั้นเราก็สามสิบหกก็เกิดจากสองคูณสองคูณสามและคูณสาม เข้ากับตัวบนเลยแต่คนละวิธีคือวิธีแรกคือการคูณวิธีที่สองโดยการหารนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่าง <coughs> ในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า การแยกตัวประกอบของจำนวนนับต่อไปนี้ ถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใด อ่ะ ครูจะยกตัวอย่างให้ดู สองข้ออ่ะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าสิบสองเท่ากับ สองคูณหก มันถูกไหมนักเรียนคิดว่าถูกไหมคะ อ่าไม่ถูกเพราะว่าอะไรหก หกมันทำไมอ่าไม่ถูกตอบว่าไม่ถูก ไม่ถูกต้อง เพราะ เพราะอะไร หกไม่ใช่ ตัวประกอบ ที่เป็น จำนวน เฉพาะ เออ ไม่ใช่ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ ต่อไปข้อที่สอง ยี่สิบแปดคูณหนึ่งคูณสองคูณสองคูณเจ็ด อ่ามันได้ยี่สิบแปดแต่ทำไม มันมีหนึ่ง เมื่อกี้ครูบอกแล้วหนึ่งหนึ่งมันทำไมหนึ่งมันเป็น จำนวนเฉพาะไหมไม่เป็นเพราะฉะนั้นไม่ถูกเช่นเดียวกัน แยกตัวประกอบอันนี้ไม่ถูกต้องเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่ ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ อ่าที่เป็นจำนวนเฉพาะ นะคะ อ่ะสองข้อในหน้าที่สิบสอง ต่อไปหน้าที่สิบสามนักเรียน หน้าที่สิบสามครูให้นักเรียนทำ ข้อสามเองเนาะวงไว้นะ ข้อห้า แล้วก็ข้อหกเพราะฉะนั้นอ่ะข้อสามข้อห้าแล้วก็ข้อหก เพราะฉะนั้นครูจะทำให้ดูคือข้อที่หนึ่ง สองและสี่นะคะ อันนี้ใช้การคูณอ่าครูใช้การคูณครู วิธีทำครูใช้แผนภาพต้นไม้เลยนักเรียนสิบแปดเกิดจากอะไรคูณกัน อ่ะเอาสองก็ได้ สองคูณอะไรได้สิบแปดสองคูณเก้าอ่าเก้าแยกได้อีกไหมเอาสองแยกไม่ได้ละวงกลมไว้ไอ้ที่แยกไม่ได้วงกลม เก้าแยกได้ไหมได้จากสามคูณสาม สามแยกได้ไหมไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้น ดังนั้น ทำไม สิบแปดก็เท่ากับสองคูณสามคูณสาม นะคะตอบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ สิบแปดเท่ากับสองคูณสองคูณ สาม ลองทวนดิ โทษทีสองคูณสามคูณสามนะลูก เขียนผิดอ่ะสองสามหกหกสามสิบแปดเห็นไหมถูกต้องนะคะต่อไปข้อที่สองวิธีทำ วิธีทำในข้อที่สอง ยี่สิบหก <coughs> มันเป็นเลขคู่นักเรียนแม้สองแน่นอน สองคูณอะไร สองคูณสิบสามสิบสามแยกได้ไหม ไม่ได้แล้วมันเป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ ดังนั้นทำไมยี่สิบหกเท่ากับ สองคูณสิบสาม นะคะ ตอบ ยี่สิบหก เท่ากับสองคูณสิบสาม ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งในข้อที่สี่ สี่สิบสองบ้างอ่าวิธีทำ นะคะ สี่สิบสองเกิดจากสองคูณอะไรมันเลขคู่เห็นไหม คูณอะไรคะคูณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แยกได้ไหมได้ยี่สิบเอ็ดแยกได้ แม่ละสามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามแยกได้ไหมไม่ได้ละเจ็ดไม่ได้ละแสดงว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะจบแค่นี้ ดังนั้น การแยกตัวประกอบของสี่สิบสองก็คือเท่ากับ สองคูณ สามคูณเจ็ดอันที่ครูวงกลมเนาะ อ่ะตอบ สองคูณสามคูณเจ็ด นะคะในข้อที่สี่อ่ะหน้านี้ หน้าที่สิบสามนักเรียนทำสามข้อนะที่ครูติ๊กไปนะคะต่อไปหน้าที่สิบสี่นักเรียนจะต้องไปทำข้อที่สามเอาวงไว้นะหน้าหน้าที่ สิบสี่ทำข้อสามข้อห้า ข้อหก และข้อที่แปดนะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อ ครูทำให้ดูสี่ข้อเช่นเดียวกันอ่าแต่ข้อนี้เขาบอกว่าแสดงการแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยการตั้งหารโดยการหาร อ่าวิธีทำ ครูก็หารเลยยี่สิบ แม่อะไรดีอ่าแม่สองสองสิบเป็นยี่สิบหารต่อได้ไหมได้แม่สองเป็นห้าจบแค่นี้ อ่าดังนั้น ยี่สิบเท่ากับอะไรคะสองคูณสองคูณห้า นะคะ อ่ายี่สิบเท่ากับสองคูณสองคูณห้า ต่อไปข้อสองสี่สิบแปด วิธีทำ สี่สิบแปด เกิดจากสองหารได้แน่นอนเพราะมันเป็นเลขคู่ สอง สอง สี่ สอง สี่ แปดแสดงว่าหารได้ยี่สิบสี่อ่าหารสองอีกเป็นสิบสองหารสองอีก เป็นเท่าไหร่ เป็นหก อ่าหารสองอีก เป็นสาม อ่าที่ไม่พอนะก็สรุปได้ว่าทำไมยี่สิบ สี่สิบแปดเท่ากับ อะไรคูณอันสองคูณสองกี่ครั้ง สี่ตัวแล้วก็คูณ คูณสามเห็นไหมคะในหน้าที่ สิบสี่ข้อสองต่อไปเรามาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่บ้าง วิธีทำ อ่ามีแม่อะไรหารหกสิบสามได้บ้างแม่เจ็ด เจ็ดเก้าหกสิบสามเก้าหารได้ไหมได้สามสามเก้า ทีนี้ อ่าดังนั้น หกสิบสามอ่าครูเอาเลขน้อยไปหาเลขมากสามคูณสามคูณเจ็ด ทวนที่สามสามเก้าเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหกสิบสามเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ก็คือหกสิบสามเท่ากับสามคูณสามคูณเจ็ด นะคะต่อไป อันนี้ นักเรียนข้อที่เจ็ด อ่าโดยการตั้งหานะ ร้อยสี่สิบเจ็ดลงท้ายด้วยเจ็ดครูดูแล้วแม่ล่ะนักเรียนแม่เจ็ด เจ็ดสอง สิบสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดอ่าแม่อะไรอีกแม่เจ็ดก็ได้เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด อ่าดังนั้น ครูเรียนจากเลขน้อยไปหาเลขมากนะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเท่ากับสามคูณเจ็ดคูณเจ็ดนะคะตอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเท่ากับสามคูณเจ็ด คูณเจ็ด นะคะ อ่าหน้าสิบสี่นักเรียนทำเองนะต่อไปหน้าที่สิบห้า หน้าที่สิบห้าเราเขียน เขาบอกว่าเขียนจำนวนนับที่กำหนดให้หาที่กำหนดในรูปการ แยกตัวประกอบ อ่ะครูทำให้ดูข้อหนึ่งทำวิธีไหนก็ได้หน้านี้จะทำวิธีการ คูณหรือการหารก็ได้อ่ะ เอาวิธีไหนดีอ่าเอาการคูณก็ได้เนาะ อ่าได้สองคูณเท่าไหร่ สองคูณ เท่าไหร่สองสาม หกเหลือสิบสองสองหกสิบสองอ่ะแยกได้ไหม อ่าสองคูณสิบแปด สองคูณเก้าอ่ะครูวงนะที่แยกไม่ได้ครูวง เก้าเกิดจาก สามคูณสามเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น สองคูณสองคูณสองคูณสามคูณสามอ่าเขียนเท่ากับตรงนี้ได้สองคูณสองคูณสอง คูณสามคูณสามอ่ะทำให้ดูหนึ่งข้อพอนะคะในหน้าที่สิบห้าที่เหลือนักเรียนลองทำเองนะคะ นะคะลองฝึกทำนะนักเรียนตั้งใจทำนะคะผิดถูกยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะตั้งใจเรียนนะเรียนออนไลน์ค่ะวันนี้คุณครูก็ขอ อธิบายเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ